ซึ่งในคลิปที่สองครับ ผมจะทำการซื้อพื้นที่ให้ทุกคนดู สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่NATEE CHALEECHAT กับ Make Money Thailand อีกครั้งหนึ่งครับผมวันนี้เราอยู่กันติดๆเลยคลิปที่ผ่านมาผมก็เพิ่งลงไปกับ earth two dot io วันนี้เราอยู่กับ earth two dot io อีกครั้งหนึ่งครับ ก็คือเมื่อคลิปแรกผมเป็นการแนะนำเนอะว่าเราไอ้โลกเนี้ยไอ้ earth two dot io เนี่ยคืออะไรเป็นคลิปแนะนำและ introduction เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในคลิปที่สองครับ ผมจะทำการซื้อพื้นที่ให้ทุกคนดู เออ ก็ต้องบอกก่อนครับว่าหลายๆคนแบบ อืม ก็อยากเล่นแหละ แต่แบบ เฮ้ย มันจะได้จริงไม่ได้จริง อย่างที่บอกครับ ได้จริงหรือเปล่า ผมไม่รู้ ผมตอบไม่ได้ อาจจะโกหกระดับโลกก็ได้ หรืออาจจะทำให้คุณเป็นมหาเศรษฐีก็ได้ แล้วแต่คุณตัดสินใจครับ มา เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อน อย่างที่บอกตั้งแต่แรกๆ ตั้งแต่คลิปแรกเลย ผมบอกไปแล้วว่าถ้ามันเป็นการโกหกก็ช่างมัน ผมก็จะได้รู้ ผมก็จะสนุกไปกับมัน มันโกหกนี่แหละ ผมไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะผมมองว่ามันเหมือนเกมรูปแบบหนึ่ง พอผมเล่นมันไป ผมรู้สึกถึงความรู้สึกดีๆกับการเล่นเกมแบบนี้ ผมก็เลยโอเค แล้วก็แฮปปี้กับการเล่นมัน มา Earth สอง ก็คลิปที่แล้วแนะนำไปแล้วเนอะ ล็อกอิน เรียบร้อยก็สมัครกันปกติไปเถอะ แต่คราวนี้ครับผมเราจะมาซื้อที่กัน วันนี้ผมอยู่ที่ไหน <laughs> แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ กดซื้อที่ก็ได้ คือในเกมเนี่ยครับผม ตรงนี้จะเป็น World Map เดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาตซื้อก่อน เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน นี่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 โอเค อ่ะ ซื้อแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ section นี้ section ละ ศูนย์จุดหนึ่งห้าหก โอเค ผมซื้อแล้ว กด detail ปุ๊บ อันนี้อะไรเนี่ย อ่า รัก อ่า คามาล ไม่ อ่า นี่นี่นี่ อาหรับเอมิเรต โอเค ก็เดี๋ยวผมจะซื้อนะครับ ให้ดู นี่ คลิก ซึ่งต้องบอกว่าดูตรงนี้ ผมเติมเงินไว้ละ อยู่ที่ สิบ ดอลลาร์ สิบ ดอลลาร์ ก็เลยไม่จำเป็นต้องกดตรงนี้ ผมก็กดตรงนี้ได้เลยครับ ให้มันหักกับตรงนี้เอา ถ้าหากว่าใครอยากเล่นนะครับ ก็สมัคร PayPal แล้วก็จ่ายเงินผ่าน PayPal เนี่ย อย่างเงี้ย แต่ถ้าใครไม่มี PayPal ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าบัตรเครดิตก็ใช้ได้เหมือนกัน ส่วนมากในประเทศไทยมี สองตัว Visa กับ Mastercard ย้ำก่อนนะ ผมแค่แนะนำไม่ได้ชวนเล่นนะ แต่ถ้าอยากเล่นใต้คลิปมีลิงก์ลดค่าพื้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ ลองเอาไปใช้ดู เดี๋ยวผมซื้อเลย ก็จ่ายด้วยเงินที่ผมเติมไปครับเนี่ย สิบ ดอลลาร์ yes โอเค yes yes sorry the land country not available โอ้ย พื้นที่นี่ซื้อไม่ได้ หืม ว่าแล้วทำไมไม่มีใครซื้อ อาหรับเอมิเรตส์โอ้โห อย่างสวยอะน้ำมันก็มีอะ โอ้โห โอ้โห ช็อกแป๊บนึง โอเค ไม่เป็นไร เรื่องช็อกมันมี ว่าแล้วไม่ซื้อไม่ได้ เสียใจว่ะ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อน อันนี้เป็นแผนที่โลกนะครับ เราสามารถซื้อพื้นที่ตรงไหนก็ได้ในโลก แต่เมื่อกี้ซื้อไม่ได้ <laughs> งง คืองง เดี๋ยวผมจะไป โคเรียโตได้ปะนึบอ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 ึบที่นี่ที่ไหน ขออนุญาตดูก่อนนะครับ ที่นี่ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเราอยากซื้อที่ที่ไหนก็ไปที่นั่นฮึบ The place land far from your start point clear สิครับ โอเค ขออนุญาตดูก่อนว่า อันเนี้ยมันที่ไหน หู เจ็ดดอลลาร์ แพงอยู่นะ Korea เอ้ย อันยอง แพง เคลียร์ โอเค ผมขออนุญาตกลับบ้านเราแล้วกัน Bangkok Thailand ผมอยู่ตรงไหนวะ ผมอยู่ตรงนี้ป่ะ แป๊บนึงนะ ผมหาก่อน ผมอยู่ตรงไหนวะ เออ โอ้โห ใหญ่มาก มีสนามฟุตบอลด้วยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะ นี่น่าจะพระรามสี่ป่ะ พระรามสี่ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ คือหาบ้านตัวเอง เฮ้ย นี่นี่รถไฟฟ้าสายสุขุมวิท โอเค โอเคแล้ว จะเจอแล้ว อันนี้คืออะไร โห พอมองข้างบน เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไม่ใช่อะไร รายการเวอร์ อะไรนะ Top World Map ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะพาทุกคนไปซื้อแผนพื้นที่ครับ ตรงนี้สวยมาก ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้คือที่ไหน เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน ที่นี่คือดุสิตธานี โอ้โห โอเค สวัสดีครับ ดุสิต ดุสิต ไม่ใช่ดุสิตธานี ดุสิตแหละ อืม อุ้ย อนุสาวรีย์ ซื้อดีครับ ซื้อดีครับ หืม รอบเลยอะแม่ง ต้องซื้อ ตอนนี้ราคา หนึ่งจุดเก้าสี่ แต่เดี๋ยวซื้อ ซื้อ ซื้ออันเดียว ซื้อให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูวิธีการซื้อ เอ่อ เอ่อ เคลียร์ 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 แป๊บหนึ่งครับ ขออนุญาต เออ โอเค มา ผมซื้อให้ดูก่อนนะครับ อันเดียว คลิกปุ๊บ นี่ หนึ่งจุดเก้าสี่ โอเค ทำอย่างที่ทำครับ รัชทวิ เออ ก็กดซื้อครับ ซื้อพื้นที่ตรงนี้ นี่นี่สีขาวนี่ แล้วเราก็กดจ่าย จะจ่ายด้วยทางไหน อย่างที่บอก ก็ถ้ามี PayPal จ่าย PayPal ถ้าไม่มีก็บัตรเครดิตใช้เอา กดจ่าย ก็ หนึ่งจุดเก้าสี่ ดอลลาร์ จ่าย ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ผมจ่ายแล้ว เท่ากับผมได้ที่มา นี่ ง่ายไหม ไม่เห็น <laughs> แป๊บนึง นี่ <laughs> ง่ายไหม เรียบร้อยครับผม เราได้มาแล้วที่ ซึ่งเมื่อวานเนี้ยครับผม หลังจากที่ผมทำการ สมัครไปแล้ว ก็ซื้อที่ไปเยอะมาก นี่ <laughs> เยอะ เยอะเลย งงตัวเองมาก รู้สึกสนุกเฉยเลย จะจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าสนุกมากครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูก่อน อันนี้คือที่ที่ผมซื้อไปครับ นี่ทั้งหมด นี่นะครับ นี่ อันนี้เป็นเงินเข้าเงินออก อันนี้เป็น Country Strategic ก็คือ Data ของ Country ต่างๆนะครับ ที่จริงตรงเนี้ย Holy See เนี่ย โห ตอนนี้พื้นที่ขึ้นมามหาศาลนะครับ ส่วนไทยตอนนี้ไม่ติดอันดับเลย ก็ค่อยๆเล่นไปครับ ค่อยๆศึกษาครับ ผมก็เพิ่งศึกษาเหมือนกัน ไม่ได้เก่งอะไร แต่แค่อยากเล่น อันนี้สัญญาณนะครับ สัญญาณที่เรามีอยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังหลังจากที่ซื้อแล้ว เมื่อกี้นี้ผมซื้อนะ นี่ ตัวนี้เลย ก็ราคาซื้อมา หนึ่งจุดเก้าสี่ อย่างที่บอกครับ มันคือหน่วยเป็นดอลลาร์ ก็คือเสียเงินไป หนึ่งจุดเก้าสี่ ดอลลาร์ มาซื้อเมื่อกี้ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับผม แต่ว่าเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานปะ วันนี้ วันนี้ วันนี้ผมซื้อไปอีก แต่ว่าซื้อในราคา หนึ่งจุดเก้าสอง คือวันเนี้ยเมื่อเช้าผมซื้อบางกะปิไปที่หนึ่ง ในราคา หนึ่งจุดเก้าสอง ซึ่งที่ดินมันขึ้นจาก หนึ่งจุดเก้าสอง ครับ เป็น หนึ่งจุด เก้าสี่ มันเท่ากับว่าพื้นที่ตรงเนี้ยผมได้กำไรแล้ว เนี่ย หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เห็นปะ เห็นปะ เออ เออ ได้กำไรได้ไงวะ งง เหมือนกันครับ อ่า นี่บางรัก บางรักก็ขึ้นมาครับ ผมซื้อตอน สามจุดแปดหนึ่ง ตอนนี้เป็น สามจุดแปดแปด เนี่ย ได้กำไรมาเท่านี้ แต่อันนี้ดิครับ ผมไปซื้ออะไรมาวะ จำไม่ได้ แมนเชนเดส เดส อะไรไม่รู้ ขึ้นมา สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แต่ผมซื้อมาถูก อ๋อ น่าจะซื้อพม่ามา ช่วงหนึ่งครับ แถวแถวชเวดากอง ซื้อมา ศูนย์จุดสี่สาม ตอนนี้ราคาขึ้น ศูนย์จุดหกศูนย์ เห็นยัง รู้สึกปะ เออ ผมว่ามัน มันได้อะ เนี่ย ผมซื้อมาตรงเนี้ย ไฮ เฮติ โอ้ ไม่ใช่ เออ เออ เฮติ ผมไปเมื่อวานซื้อหลายที่มากครับ ก็เลยลืมจำไม่ได้เหมือนกัน ขออภัยด้วย ก็นี่แหละครับที่ผมซื้อมา อย่างที่เห็นมา เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้ผมมาแนะนำวิธีการซื้อนะครับ ย้ำซื้อไม่ได้ขาย แล้วก็ยังไม่คิดจะขายด้วย เอาไว้สักวิดีโอหนึ่งจะแนะนำวิธีการขายแล้วกัน แต่ว่าได้แล้วที่ของเขาอยู่ตรง ตรงไหน ตรงไหน เมื่อกี้ยงไหนวะ <laughs> ซื้อไว้ตรงไหนวะ จำไม่ได้และ นั่นแหละ ซื้อไว้สักที่หนึ่งอ่ะ นี่แหละ นี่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 เนี่ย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 ซื้อไว้ตรงเนี้ย เออ ใช่ ผมเอง ซื้อไว้ แล้วก็นี่คือที่ดินทั้งหมดที่ผมมีอยู่ครับ อืม เป็นคนรวยที่มาก อืม สวยพี่สวย <laughs> อ่ะ อันนี้เป็นตัวเลขครับว่าผมอะใช้เงินไปเท่าไหร่ ก็คือ ยี่สิบสองจุดสามแปด ดอลลาร์ แต่ตอนนี้ครับผม value ของที่ดินที่ผมซื้อมา มันเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเจ็ด ก็ประมาณ สองจุดหกหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจจะมองว่าน้อยนะ แต่มันขึ้นมา ศูนย์จุดห้าเจ็ด ผมลงทุน ยี่สิบสอง ขึ้น ศูนย์จุดห้าเจ็ด ใน หนึ่ง วัน โดยที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย พูดแค่นี้น่าจะเข้าใจในความหมายที่ผมพูดเนอะ ผมก็ไม่พูดอะไรมากไปกว่านี้แล้ว ผมลงทุน ยี่สิบสองจุดสามแปด ได้กำไร ศูนย์จุดห้าเจ็ด ใน หนึ่ง วัน แต่อย่างที่บอกครับ ถอนได้หรือไม่ได้ ผมยังตอบไม่ได้ เพราะว่าผมยังไม่ตัดสินใจที่จะขาย เชื่อว่าจะมีสักหนึ่งวิดีโอที่จะทำการแนะนำวิธีการถอน เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยเว็บไซต์เนี้ยครับผม earth ทู มันยังไม่ได้เปิด เขาเรียกอะไร คนทำอะครับยังไม่ยังไม่เปิดระบบครบสักเท่าไหร่ ผมได้ข่าวมาว่าเขาจะทำรูปแบบการถอนให้มันดีกว่านี้ คือตอนนี้บอกก่อนการถอนของเขาคือเราต้องส่งเมลไปหาเขา แล้วบอกว่าเราจะถอนอะไรเท่าไหร่ ซึ่งมันวุ่นวายมันช้า เพราะว่าเขาบอกว่าคนทำงานมันน้อย ซึ่งน้อยจริงเปล่าไม่รู้ หาเรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอบไม่ได้ รู้แต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำระบบอาจจะเป็นซื้อขายในรูปแบบคริปโตสักตัวหนึ่งเป็นตัวไหนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ผมถือว่าเป็นเกมรูปแบบหนึ่งที่สร้างรายได้ให้เราได้ ถ้ามันขายได้นะ อันนี้ผมไม่รู้ แล้ว <coughs> ก็อย่างที่บอกก็แค่เนี้ย วันนี้มาซื้อโชว์ครับ แค่นี้จริงๆ ไม่มีอะไรแล้ว ยังไงขอบคุณมากครับที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากเล่นเกมนี้ ใต้คลิปมีส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการซื้อที่ ถ้าอยากได้เอาไปใช้ แต่ถ้ายังคิดอยู่ก็คิดต่อไป ไม่ต้องซีเรียสครับ อย่างที่บอกเกมนี้ อาจจะเป็นแค่เกมเกมหนึ่งดูดเงินเราไปเฉยๆ แล้วก็ปิดหายไปก็เป็นได้ หรืออาจจะสร้างรายได้ให้เราได้มหาศาลก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวคุณครับ คิดเอาเองโตแล้ว วันนี้เต้ NATEE CHALEECHAT กับ Make Money Thailand ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ